ท่านนายกประเสริฐท่านนายกสมาคมสามิตรอินทรา อัศาใจเป็นทุนทรัพย์ให้เพื่อเป็นการเดินทาง สองพันบาท แล้วกราบพอแล้วถ้าคอยกราบเรา ให้ต้องให้พอได้แล้วกราบอยู่นั้น แต่พูดไม่ต้องเล่นลิ้นและไม่ต้องกราบ ปัดจ้าไรแบบนี้ แบบนี้ก็ว่าว่าภาษาตุ๊กแกเลย ภาษาไรไว้น้องเมียภาษาตุ๊กแก ตุ๊กแกเวลามันสิวามันโผล่ข้อมาจากพวกไม้มันว่ากร แฮบแฮ แฮบแฮอ่ะไอ้หยามปอนเรื่องไปแล้วตา แล้วนายแก้วเรียกไหนเรียกว่าพลื้อวะ เออมึงเรียกว่าเรือ เรียกว่าเรือ ไอ้น้องเมีย ไอ้น้องเมียแล้วเรียกเรียกแก้วว่าเรือ แม่ผัวฮะ แล้วเป็นเรื่องกับน้องเมียคนหนึ่งเรียกน้องเมียคนหนึ่งเรียกแม่ผัว กูได้กับยามันอ่ะ ถ้าเราพูดกันเข้าใจกับมันฉายได้นะน้องเมียนะแม่นแล้วแม่ผัวแฮ เออเอาตาลุกสู้แต่ละคนกันถือว่าเป็นศิษย์ของสำนักวัดดอนตาล กันนี้พอเรียกพวกเธอขึ้นมาวันนี้ลูกเพื่อจะมอบไม้ภาระหน้าที่ คนเรานี่ลูกเออถ้าเท้าแต่กินแล้วนอนนอนแล้วกินมันก็เหมือนกับสัตว์ เราต้องปฏิบัติความดีเพื่อฝากไว้สู่เยาวชนคนรุ่นหลัง ด้วยความยินดีค่ะพระอาจารย์จะมอบหมายภาระหน้าที่ด้วยเรื่องอะไรเหรอจ๊ะ เพราะคิดว่าการที่เราจะมอบสิ่งใดต่างๆให้กับประชาชนนะลูกมันสู้การที่เราจะมอบ คุณงามความดีไม่ได้คือพูดโดยสรุปแล้วกัน พอจะเปิดสำนักวัดดอนตาลนี่ลูก เพื่อจะให้สอนวิชาธรรมะให้กับเยาวชนหรือผู้สนใจ คณีจะให้เอื้องทิพย์นั้นผู้มีความรู้อยู่แล้วได้เป็นครู นายทองนายแก้วผู้มีความรู้แล้วได้เป็นครูตลอดตั้งนายเดียก โอ้ด้วยความยินดีค่ะพี่ทองค่ะ พระอาจารย์ให้เราเป็นครูสอนเด็ก เป็นครูกับค่ะ ไอ้ยะ เป็นครูสอนจำวิชาธรรมะค่ะ คุณครูเอื้องทิพย์ค่ะ คุณครูเอื้องทิพย์ค่ะ ครูทอง ทีนี้ครูจอก แก้วมาจากจอก แก้วเมื่อเอาสุราออกแล้วมันก็คือจอก เพราะฉะนั้นอย่าให้เหล้ามันออกจอกจะได้เป็นแก้วฮะ ครูจอก นูนครูเดียกมาครับมาครับ เออเอาตะลุกคือเราช่วยกันปฏิบัติภาระหน้าที่ แล้วจะเริ่มตอนไหนคะ พอคิดว่าวันจันทร์พรุ่งนี้ลูกเริ่ม นะ คราวนี้พอจะแบ่งวิชาหน้าที่นายทองนั้น มันมีความรู้ในเรื่อง การความบันเทิง ให้นายทองได้ซ่อนในด้านนั้น กานีเอื้องทิพย์นั้น เธอมีความรู้ในด้านจริยธรรมก็สอนในเรื่องด้านของธรรมะค่ะ นายแก้วมันรู้ในด้านการเกษตรก็สอนในวิชาการเกษตร เด็กได้รู้จักธรรมาหากินพอปลูก ได้ครับอาจารย์ผม คราวนี้นายเรียกเนี่ยมันเป็นผู้ช่วยลูก คุณครูเอื้องทิพย์ค่ะเออว่าปีเพิ่มชื่อสักนิด พี่ทองจะเพิ่มชื่อครับเพิ่มเป็นอะไรครับเอื้องทอง เอื้องทิพย์เอื้องทองสองเอื้องไม่แน่เก มึงเลยเตอพอกาผ้ามักจะได้กับแม่กาผ้า เราอาชีพใกล้ชิดสนิทกัน แพทย์มักได้กับพยาบาลเพราะใกล้ชิดสนิทในวิชาชีพ คันนี้น้องเอื้องทิพย์กับครูเขากับครูเรากับครูไม่แน่ <laughs> นี่เราแต่ว่าแต่งงานสบายอยู่แล้วสบายอยู่แล้ว คุณเจริญมีขวดก็ช่วยมาแล้วทั้งสองคืน ใช่ไหม คุณวินัยมีขวดก็ช่วยมาแล้ว นี่คืนนี้กระทิงแดงได้มาแล้วจากคุณมนัสสบายอยู่แล้วท่านนายกสมาคมท่านประเสริฐท่านนายกสมาคมของสมาคมสามิตรอินสาช่วยมาแล้วสองพัน ความสบายแต่งงานแล้วไม่ต้องไปไหนโรงแรมของโคเซงที่นี้รถเฮาเราอยู่สบาย และที่นอนอยู่สามคืนนั้นจ่ายเขาแล้วยังไอ้นี่บอกดังๆว่าปลิ้นเลยอ่ะ แหมปลิ้นเลยไม่เป็นไรเราไม่จ่ายคนที่จะช่วยมีอยู่แล้วใครน้องจรุน แล้วก็บอกกันว่าตอนนี้คุณธรรมศักดิ์ก็เดินทางเข้ามาช่วยเหลือก็อีกกำลังถึงดินแดงแล้ว ดินแดงนะมันที่กองโกนน กองโกเรือภูเขาไฟระเบิด <laughs> แล้ว ครับเป็นอันว่าพร้อมลูกนะครับ อาจารย์ครับผมก็เพิ่มชื่อสักนิดได้ไหมครับ เพิ่มเปลือลูกเป็นเป็นเอื้องต้องได้ไหมครับ เอื้องทิพย์เอื้องทองแหมคล้องจองดีนะครับครับใช่ไหมน้องครูเอื้องทิพย์ครูเอื้องทองเอื้องทิพย์เอื้องทองรวมแล้วสองเอื้อง นี่คือเรื่องสองเอื้องได้มาเจอกัน เอื้องหนึ่ง เป็นครูสดสวยลาวัน อีกเอื้องหนึ่งนั้น หน้าตาเขาโคเขาเก เอื้องต้องบอกให้รู้เมื่อก่อนนั้นอยู่ทะเล น้ำแห้งยิ่งนัก ออกรวนร้อนเร ออกมาจากทะเลเป็นจระเข้ บักตองมอเตอร์ใจอ่างมอเตอร์ใจอ่างมอเตอร์ใจอ่างเขามางเมิน อยากจะกู้เงินจากก่อนปอนรถยนต์ น้ำตากูหน่อยน้ำตาผู้น้อยย่อยยดยด อยากจะมีรถทุกจระเข้ไม่ต้องเดิน จระเข้น้อยตัวเท่านี้ราคาเป็นหมื่น โชคดีเหลือเกินได้จระเข้ไม่แน่นอน จะแหมม อย่าให้มันหนอกเหลืองหนอกเราไปแล้วเล่เราเป็นจระเข้ไปเดียวได้ ทำไมก็ชอบพูดพี่ทองอย่างนั้นก็ว่าผีหน้าเหมือนเข้กับน้องเล่น้องเล่ ก็เราไม่ได้จ้าน้องไม่ได้จ้านั่น กินหน่อยเดี๋ยวใจกูเดินกลางกว่าร่างกินหน่อยกว่าร่างนั้นมันตึงกอดคอกับมึงเออที่ไหนที่หน้าร้านน้องเมย์ กอดคอทองเออก็ใต้รูปเลยพอใต้รูปเสร็จนั้นมันตึง thank you crocodile ว่ะ ว่าเพื่อว่า thank you crocodile thank you crocodile เออ แต่มึงว่าเพื่อเย่ เอ๊ะภาษากว่าร่างนี่ crocodile นี่ไรน้องจระเข้กะขอบคุณจระเข้แล้วแหม่มก็เลยว่ากูเข้จริงกันแหม่ม ได้แน่เลย เอื้องทิพย์เอื้องทองค่ะ เอื้องนี่แปลว่าอะไรเหรอ เอื้องนี่หมายถึงดอกไม้ค่ะดอกไม้ โอ้เอื้องนี่คือดอกไม้จ้าโอ้เอื้องทิพย์ดอกไม้สวรรค์ไอ้ยาดอกไม้สวรรค์สดสวยละวันล่องมาจากฟ้า ดูหน้าดูตาน้องเหมือนดาราเหมือนกับคนไหน โดเรมีโดเรมีซอนลา โดเรมีโดเรมีซอนลา ขอเวลาเพียงสักห้านาทีฝนตกคราวนี้เราต้องลงทะเล ตอนอยู่บนบกก็เรียกกันว่าแล่นน้อยมันค่อยๆคลานลงในบางคราวนี้หอกหางกลายเป็นจระเข้ โดเรมีโดเรมีซอนลาแหม่มเปลื้อเร็ว อะไรเนี่ย ไตกูวันนี้กับอุบาทตกอุบาทออกนับติดกับนิมไต เอออย่ารออย่าเล่นกันลูกเราสร้างประโยชน์ให้กับสังคมครับเออเอื้องนี่แปลว่าดอกไม้น้องนะเอื้องทิพย์นี่คือดอกไม้สวรรค์ใช่ไหมน้องใช่ค่ะไอ้เยอะเอื้องทิพย์ดอกไม้สวรรค์นะจ๊ะเราเอื้องทอง อิจฉาไหมล่ะ ชื่อนี้นะมันไม่ใช่มีอยู่ง่ายๆเอื้องทองเอื้องก็คือดอกไม้ ทองมันก็คือทองเอื้องทองมันก็คือดอกไม้ทองดอกไม้ทองมันก็คือดอกทอง ดอกทองตามภาษาบ้านเราแปลว่าอ้อรอให้ เหลวไหลบังอาจคุกเข่าลง ใน ฐานะที่มีใบกระท่อมอยู่ตลอดเวลา ขอเบอร์ใดได้กินเบอร์นั้นอนุญาตให้ยืนได้เหมือนเดิมเฮ้ยมึงอย่าไปยุ่งมันแล้วจ้ะ อะไรกันนะนุกกันดิกับนุกกันดิกับในในไก่ลาบีลาน้องกันเลยกันนุกกันดิ ก็ยังตั้งอยู่กับใจนุกนุกเดี๋ยวมั้งแต่เรากินบีนุกนุกกันมาแต่เพื่อเรากินนุกนุกกันนี่อ่อนแล้ว เห็นต้องไม่เจอมั้งเจอเพื่อไม่นุกเลยเรา ครับเป็นอันว่าพร้อมลุงนะครับครับทุกอย่างเรียบร้อยครับอาจารย์เรียบร้อยเลยเออ นั้นอาจารย์ขาพรุ่งนี้พี่ทองก็เขียนป้ายประกาศเชิญชวนผู้สนใจธรรมะมาศึกษาสอนฟรีเป็นวิทยาทานครับเราต่อต้านรณรงค์ยาเสพติดทุกชีวิตจะปลอดภัยห่างไกลยาเสพติด <laughs> อาจารย์ครับผู้ที่มาศึกษาไม่ทราบว่าเรากำหนดอายุหรือไม่ อ้อผู้ที่ศึกษาธรรมะลูกธรรมะนี่เมื่อนาห้านลูก เกิดเป็นมนุษย์มารู้ธรรมะรู้จริยธรรมนั้นนั่นคือความสุขอันยั่งยืน สรุปว่ารับทุกอายุทุกอายุลูก น้องเอื้องทิพย์ค่ะ ตอนนี้อายุเท่าไรน้องสิบแปดแล้วค่ะสิบแปดแล้วค่ะ แต่ถ้าลูกชิดยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองวัยนี้เลยลูกวัยนำพาประเทศชาติ เด็กวัยนี้เป็นผู้มีสติปัญญาที่แตกฉานพละกำลังสมบูรณ์วัยเหมาะที่จะนำพาประเทศชาติได้รู้ธรรมะเข้าด้วยยิ่งดีลูก พอเจ้าเนื้อก็ให้ชิดอายุยี่สิบเอ็ดยี่สิบยี่สิบเอ็ดมามั่ง เดี๋ยวเลยเขาวัยนี้แล้วมันดีอาจารย์ว่าแล้ว ทองนึกมั่งแหละทอง คุณครูนั้นอายุสิบแปด แต่ถ้าลูกศิษย์นั้นยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวเลยเอา คุณครูนั้นอายุสิบแปด คุณครูนั้นอายุสิบแปด ศิษย์นั้นอายุยี่สิบเอ็ด ครูนั้นอายุสิบแปด ลูกศิษย์นั้นอายุยี่สิบเอ็ด เรียนกันไปสอนกันมา ว่าปลื้อละเวอตอง โอ้กลัวว่าศิษย์พาครูไปเที่ยวภูเก็ตเปล่า คิดคิดดูเสียให้ดีบางทีมันจะมีทีเด็ด ศิษย์กับครูเต่ากันเรียนกันทุกวันรับรองสิ้นจัดคนปณีมันไม่แน่ไม่นอนรับมารองเดือดร้อนกันนี่ ไอ้ยะ ปลื้อสักที่อะลูกฮะ นั่งให้เรียบร้อย เด้อาจารย์ในตัวอุบาทเป็นโยมประเดชต้องโลกประเดชให้ดูยิ่งถู บ่ได้เจตนาแกงหลวงพ่อ ให้จังหวะบะแก้วมัน มันเลยไปนิดหน่อยไม่นิดหน่อยแล้วแหละ พี่แก้วนี่แกทำอะไรคิดอะไรเหมือนเด็กๆพระอาจารย์เจตนาดีเพื่อจะธรรมะได้เกิดขึ้นในสังคม แหมครูสิบแปดสิบยี่สิบเอ็ด พี่ทองไม่เข้าใจความหมายเหรอ น้องเอื้องทิพย์กับมากัดแข็งอยากก้มลงกัดก่อมาเลยออกแฉบเบอร์ อันนี้คิดว่าครูกับศิษย์จะมีอะไรต่อมีอะไรในความรักใช่หรือเปล่า มันเป็นไปได้ดอกเออ เมื่อกี้เด็กกันว่าครูคือใครศิษย์คือใครมานั่งจันกันแล้วรอรถตัวกับมาหนังยองหัวมันแต่งกันลุยแล้ว รอรถตัวชั้นหนึ่งหมื่นกว่าตาผู้ห่อก็ไม่เอาแล้วนี่ยิงได้ไม่ก้าวแล้ว พลุดก็ไปพอเป็นรูเป็นรูก็ลมออกทางรูนั่นไง แต่ลมออกมาประมาณสิบเดือนเด็กออกถามมันนั่นว้า มึงเข้าใจด้วยกันแต่ว่าน้องเอื้องทิพย์นั่นแกจะไม่มีจิตใจให้ใครอีกแล้ว ในชีวิตนี้แกมีใจในดวงใจแกอยู่เสียแล้วเกวื้อเกวื้อเกวื้อ ก็เห็นใจในดวงใจเอื้องทิพย์ ดีดีดีเรียนนักหน้าไอ้ตั้มไม่รู้ในสิ่งที่รู้แล้ว กินอะไรดีตีน้องเอื้องทิพย์ใกล้ชิดอยู่กับใคร ธรรมดาโตวันมันยอมพันต้นไม้ที่ไกลไกลหยอดใช่ไหมใช่หรือเปล่า อี ผู้ชายคนนั้นอยู่ไกลๆนี่ คอยเห็น เจอตัวท่อเนื้อก็เร็วกันแหละ ตัวท่อเออ ท่อ นึกเลยนี่ท่อในไรจารุนต่อจารุน เน้มต่อจารุน ตัวท่อธนาพล มันไม่ ตึกไปยกกล้องธนาพลน้องจะเดินไอ้นุกเขามีครอบครัวเลี้ยวนี่ตอนนี้ว่างเปล่านี่ตอนนี้หนังกินดอกกันนี่ดอกเกลือนแหมมึงเลย บักแก้วอย่าไปว่าชังชันบนบดเถิก บักท้องบ่ได้กินดอกเกลือนความจริงแล้วมันดอกกลากโอ้เลว มึงลองเรียกเลยน้องทิพย์มึงลองเรียกเลยแล้วเราเรียก เสียงที่ข้านมันแตกต่างคนที่รักและไม่รักมันแตกต่างสังเกตตรงนี้ก็รู้ เรียกเลย น้องเอื้องทิพย์ครับ น้องเอื้องทิพย์มีอะไรเหรอครับพี่แก้ว มีอะไรเหรอจ๊ะเห็นไหมมีอะไรเหรอจ๊ะพี่แก้วตัดสำเร็จแล้วตัวหนึ่งสามสิบบาท ถึงวังโร น้องเอื้องทิพย์ น้องเอื้องทิพย์ขาพี่ทองขาเออขาพี่ทองขา ประเมินราคาไม่ได้ ไอ้ชนิดที่หลังลายหัวแดงตั้งผัดตั้งแกงแซ่บอีหลีแต่ตะกวดหน่อยอ่ะ อ๋อแล้วในขณะที่นังสนทนา อ๋ออาจารย์ขามีคนมาค่ะก็อย่าหนูหนูไม่ทราบ เราในขณะที่สนทนากล่าวปาฏิ เดียวพอดีโอรสพระจักรพงศ์นี่เธอตรงเข้ามาหา เพื่อน นั่งกราบนมัสการองโยคี เมื่อถึงมาที่วัดว่าอาจาริยาอำนวยนุยนาอวยพรใจ เจริญพรลูก แม่ดูปู่ซาปาตรงก็รู้ว่าองค์พระโอรสจากนครไหนทรงพระนามว่าอะไรนี้จะเสด็จไปไหน ทางวัดไม่ได้เตรียมการต้อนรับเราไม่รู้ว่า องค์ชายพระโอรสจะเสด็จ เออไม่เป็นไรหรอกครับอาจารย์ผมกราบนมัสการนะเจริญพรและพระองค์ ผมชื่อคมสันครับเป็นโอรสของเสด็จพ่อ แสงนรินทร์เสด็จแม่ศรีรัตนาจากแขตดินแดนนครเทพทาน ผมมีน้องชายฝาแฝดอีกคนนึงครับ เราแยกทางกันเพื่อหาวิชาความรู้ ผมมาแอบฟังพระอาจารย์สอนว่าวิชาธรรมะเป็นสิ่งประเสริฐเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนสูงสุด ก็อยากจะมานมัสการถามว่าถ้าผมจะขอศึกษาธรรมะ เพื่อจะได้นำสิ่งนี้ไปสู่บ้านเมืองประเทศชาติมันจะทำให้บ้านเมืองเจริญไหมครับโอ้พระโอรสคมสั้น เมื่อพระองค์ตัดสินพระทัยจะศึกษาธรรมะนั้นมาถูกเลยแหละลูกเออ มาถูกนะครับมาถูกเลยแหละไม่ผิดแล้วไม่ผิดเลยแหละลูกเออ มาแวววับวับมาแล้วลูกเออ พอเจ้าคุณเออก็อายุยี่สิบเอ็ดแล้ว มาพบกับครูที่อายุสิบแปด อืมบริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลายแล้ว ไม่ตึงเด็กนี่กว่าเราที่บอกให้ชิเย็บเอ็ดและ องค์ชายตัดสินพระทัยจะศึกษาธรรมะ ถ้าพระอาจารย์ว่ามาไม่ผิดพลาดก็ผมตัดสินใจครับ จะมีเวลาอยู่สักเท่าไรอย่าลุกในการศึกษา เสด็จพ่อพระราชทานเวลามาหนึ่งปีครับ อดตั้งหนึ่งปีพอดีลูกเออพอเกิดลูกเออพอเกิด ขณะนี้กระรอกมาถึงปลายขนุนแล้ว จากกระรอกเรียกขนุนว่าสอง จากขนุนตอบกระรอกว่าสองเปลี่ยน อยากจะทราบว่าผลขนุนเป็นอย่างไรแล้วขณะนี้เลื่อมเลื่อมแล้วขอให้กระรอกมาได้ทราบแล้วเปลี่ยนป่ะ นี่มันอยู่ไอ้รำตามไม่รู้ว่าอยู่แบบนี้ พระชนมายุขององค์ชายตอนนี้สักเท่าใดอะลูกอายุของผมนะครับอายุนี่เป็นตัวสำคัญพอจะได้บอกซ่อนหลักธรรมให้เหมาะกับวัยกับอายุ ถ้าคิดถึงปีนี้นั่นเลยลูกเท่าใดลูกเย็บเอ็ดเย็บเอ็ดเย็บเอ็ดไม่ถึงสิบเจ็ดสิบเจ็ด ถ้าคิดถึงปีนี้นะครับเท่าได้แล้วลูก ยี่สิบเอ็ดครับพางเก่าแล้วคุณครูนั่นอายุสิบแปดไอ้โลกที่นั่นอายุยี่สิบเอ็ดคุณครูนั่นนะ พี่แก้วนี่แกเหมือนเด็กกันทุกวันทุกวันนะ เชิดปรี๊ดที่คุณปรี๊ด ไปโต๊ะของมันอย่าไปจริงเหลือ ท่านี้พอจะให้เธอ ศึกษาแบ่งเวลาเป็นช่องช่วงนะลูกนะ หกเดือนแรกนี่ใจจิตของพ่อคือครูเอื้องทิพย์เป็นผู้สอน พอคุณครูเอื้องทิพย์เหรอครับนั่นแหละลูกเธอเป็นเด็กกำพร้ารายญาติคาดมิตรก็จริง แต่เป็นผู้มีธรรมะ หกเดือนแรกองค์ชายเอาจากครูเอื้องทิพย์ไอ้เซ็ต เรียนให้หมดนะลูกนะครับ ผมจะเอาให้หมดครับ หกเดือนนี้จะเอาวิชาความรู้ทุกสิ่งทุกอย่างให้หมดนะครับจากจากคุณครูเอื้องทิพย์จะไม่เหลืออะไรครับ